แสดงให้เห็นถึงข้อผิดพลาดอย่างร้ายแรง ทั้งการนำเสนอข้อมูลที่ไม่ถูกต้องในรายงาน และกระบวนการประเมินผลกระทบที่บกพร่องอย่างจงใจ ไม่ศึกษาให้ครอบคลุมผลกระทบที่มีสาระสำคัญหลายประการทำให้ผลสรุปรายงานไม่สะท้อนความเป็นจริง ซึ่งจะนำไปสู่กระบวนการรับฟังความคิดเห็น และการพิจารณาตัดสินใจโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย และขัดต่อรัฐธรรมนูญ เครือข่ายรักระนอง และประชาชนที่จะได้รับผลกระทบ จึงไม่อาจยอมรับร่างรายงาน อี เอส ไอ เอ ฉบับนี้ และขอเรียกร้องต่อสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่ง และจราจร สนข ในฐานะหน่วยงานเจ้าของโครงการดังนี้ หนึ่ง ขอให้ยุติการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นครั้งที่สาม และหยุดการนำร่างรายงาน อี เอส ไอ เอ ที่ได้ ที่ไร้ความชอบธรรมฉบับนี้ไปประกอบการรับฟังความคิดเห็นหรือการพิจารณาตัดสินใจเกี่ยวกับโครงการแลนบริดจ์โดยทันที สอง ขอให้ตรวจสอบกระบวนการศึกษา และจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมของบริษัทที่ปรึกษา ที่มีการนำเสนอข้อมูลที่ไม่ถูกต้องตรงไปตรงมา และไม่เป็นไปตามหลักการแนวทางการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ขอให้รัฐบาลพิจารณาการพัฒนาศักยภาพของจังหวัดชุมพรและระนองในมิติอื่นๆที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและส่งเสริมวิถีชีวิตของชุมชนท้องถิ่น เช่น การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ การประมง และการเกษตร ซึ่งจะสร้างประโยชน์ที่ยั่งยืนมากกว่าการดำเนินโครงการขนาดใหญ่ที่มีความเสี่ยงต่อการทำลายสิ่งแวดล้อมและชุมชนค่ะ
ครับก็ จริงจริงๆวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นบทสรุปตรงกันทุกๆกลุ่มที่มายื่นหนังสือนะครับตั้งแต่ประมงพาณิชย์การท่องเที่ยวรวมถึงกลุ่มพี่น้องรักระนองหรือแม้กระทั่งพี่น้องที่ขึ้นไปข้างบนนะครับว่าการรับฟังความคิดเห็นในเวทีรับฟังความคิดเห็นครั้งที่สามของสนขซึ่งมี อี เอช ไอ เอ ท่าเรือน้ำลึกระนองเป็นต้นต้นเรื่องในการที่จะเอามารับฟังเนี่ย อี เอช ไอ เอ เล่มนี้เนี่ยมันผิดพลาดคลาดเคลื่อนข้อมูลไม่ตรงกับความเป็นจริง เยอะมากนะครับและไม่สามารถที่จะตอบคำถามหรือข้อห่วงกังวลได้นะครับในหลายๆมิติดังนั้นเนี่ยรายงานที่มันมีข้อบกพร่องเช่นนี้เนี่ย จะต้องไม่ถูกเอามารับฟังความคิดเห็นอันนี้คือหลักการแรกนะครับอันที่สองคือถ้ารับฟังความคิดเห็นในวันนี้ผ่านไปโดยใช้รายงานที่ผิดพลาดมันเหมือนการติดกระดุมที่ผิดนะครับดังนั้นเนี่ยกระบวนการทั้งหมดมันก็จะผิดไปหมดเลยนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยที่เรามาเรียกร้องกับสนขเนี่ยผมอยากยืนยันเจตนารมณ์ ให้ชัดๆนะครับว่าเราอยากให้สนขยกเลิกเวทีวันนี้เวทีวันนี้ต้องเป็นโมฆะนะครับเราไม่ยอมรับการรับฟังความเห็นครั้งที่สามโดยใช้ อี เอช ไอ เอ ปลอมนะครับ อันนี้เป็นประเด็นแรกประเด็นที่สองสิ่งที่อยากจะยืนยันกับทางสนขก็คือว่าการมาเรียกร้องแสดงความคิดเห็นวันนี้ของพี่น้องทุกๆกลุ่มนะครับของพี่น้องทุกๆกลุ่มที่กังวลต่อผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมที่นั่งอยู่ตรงนี้หรือที่ขึ้นไปแสดงความคิดเห็นข้างบนก็ดีหรือกลุ่มที่มายื่นหนังสือนะครับเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตนะครับเป็นการแสดงความคิดเห็นตามรัฐธรรมนูญนะครับแล้วเราก็ทำถูกต้องทุกอย่างนะครับวันนี้เนี่ยเราอยากให้สนขเนี่ยเคารพสิทธิ์ของเคารพสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นของคนทุกกลุ่มนะครับเราไม่ได้ปิดกั้นไม่ให้ใครเข้าเราให้ทุกคนเข้าใครอยากเข้าก็เข้าเราแค่บอกว่าถ้าคุณเข้าคุณจะไปสแตมป์ให้กับสนขที่จะใช้รายงานปลอมในการมารับฟังนะครับดังนั้นเนี่ยสนขต้องเคารพเรื่องนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่เราอยากเรียกร้องกับสนข ต่อไปจากนี้ก็คือขอให้สนขตรวจสอบ รายงานที่บริษัทที่ปรึกษาทำมาแล้วมีข้อผิดพลาดนะครับว่าใช้มารับฟังความคิดเห็นได้อย่างไรนะครับถ้าพบข้อผิดพลาดแล้วตามที่เราแจ้งเนี่ยคุณต้องเริ่มกระบวนการใหม่นะครับ ไม่ใช่ดึงดันที่จะปิดรายงานแก้ถูกต้องแล้วเสนอสผแล้วเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเรียกร้องในวันนี้คือเวทีต้องเป็นโมฆะและกลับไปทบทวนนี่คือสิ่งที่เราอยากจะย้ำกับสนขนะครับ
โอเคนะครับค้างไว้นะครับค้างไว้นะครับเอาป้ายด้านหลังสูงอีกนิดด้านหน้าได้แล้วนะครับด้านหลังสูงอีกนิดค้างไว้ก่อนนะครับ ค้างนิ่งไว้เป็นระยะเวลาสี่สิบแปดชั่วโมง
เอ เอ ปลอม เอ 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 เวทีต้องเป็น เวทีนี้ต้องเป็น เวทีนี้ต้องเป็น
สักครู่นะครับค้างไว้ค้างไว้นะครับขออนุญาตบันทึกภาพคลิป นิดหน่อย อ๋อ ทีมพ่อ นะครับ โอเค